สวัสดีครับ วันนี้ผมไตรโรบอทจะพาเพื่อนๆ ไปทำความรู้จักกับอัตลักษณ์ของพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาพุนพินกัน ว่ามีอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วตามผมกันมาเลยครับ สิ่งแรกคือไตรโลบอทซึ่งเป็นตัวแทนของพิพิธภัณฑ์ ได้รับแรงบันดาลใจจากไตรโลไบต์หรือแมงดาทะเลโบราณที่มีอายุกว่า ห้าร้อย ล้านปี พบสายพันธุ์เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย ที่เกาะตะรุเตา จังหวัดสตูล ต่อมาคือสัญลักษณ์ของพิพิธภัณฑ์ มีลักษณะเป็นแนวขอบเขตของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งมีไตรโลไบต์ปรากฏอยู่ภายใน โดยแสดงสีส้ม หมายถึงสีของหินทรายในหมวดหินพุนพิน ซึ่งพบได้ทั่วไปในจังหวัดสุราษฎร์ธานี อันเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ สิ่งสุดท้ายคือส่วนหอหุ้มอาคาร ซึ่งมีลวดลายเป็นแอมโมนอยด์อันเป็นตัวแทนของสิ่งมีชีวิตในท้องทะเลดึกดำบรรพ์ทั้งหมดที่กล่าวมานั้น ล้วนสื่อถึงอัตลักษณ์ของพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาพุนพิน คือเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านธรณีวิทยาของภาคใต้ และเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านทะเลดึกดำบรรพ์หากท่านใดสนใจเยี่ยมชม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage พิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาพุนพิน หรือตามช่องทางการติดต่อด้านล่าง สำหรับวันนี้ผมไตรโรบอทขอตัวลาไปก่อน แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในโอกาสถัดไป สวัสดีครับ